สวัสดีค่ะมาพบกับช่องรัชนีอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านสวนค่ะบ้านสวน
ทำไมนอนแบบเนี้ย
บ้านเล็กในป่าใหญ่ของเรานั่นเองใกล้จะเสร็จแล้วนะเนี่ย
มันกบโดนแผลเลย เนี่ยโอ้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
น้ำมันนี่
แต่เรามาอยู่ตรงด้านหน้าเนาะ
เฮ้ยไปไหน หมา
เดี๋ยวช่วงเย็นๆค่อยเข้าไปดูว่าบ้านไปถึงไหนแล้วตอนนี้เกะกะช่าง
หมา
เขาพาลูกๆมานั่งเล่นที่บ้านใหม่อ่ะลูกๆเมื่อก่อนมีลูก2 คนค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่มมาอีก2 ตัว
ยังไม่หมด
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดยังไม่หมด
<laughs> ยัง คืออะไรยังไม่หมด
ยังมีเพิ่มอีกเยอะ
<laughs> พอแล้วว่านี่ลูกน้อยฮัน
อยู่ได้เลย
ยังสรุปไม่ได้เลยว่าจะชื่ออะไรดีอะ
ชื่อ
ชื่ออะไรดี
ให้ FC คอมเมนต์มา
FC คอมเมนต์มาตั้งแต่ไลฟ์สดแล้ว
เหรอ
ว่า
จนมาก เงินทองถุงเงินถุงทองประมาณเนี้ยจะเยอะมั้งก็มีหลายชื่ออยู่ แต่เราก็ยังไม่รู้จะชื่ออะไรดี
ชื่อ
แล้วยาย FC คอมเมนต์มาชื่ออะไรดี
รัชนี
ชื่อรัชนีกับชฎาพรไหมล่ะ
อย่าทำผม
พ่อมาแล้ว
ตัวไหนชื่อชฎาพรภู
ทำไมตาแบ๊วจังเลย
ชื่อยศพัฒน์
<laughs> ไม่ได้นี่ตัวเมียหรือชื่อยศพัฒน์กับธนากร <laughs>
หนูไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
มันมุดทำไมอ่ะ
มุดทำอะไรมุดทำอะไรตัวเล็กเอ๊ะทำไมกล้องฉันมัวมัว
ตึงตึง
แล้วแสงจะหมด
ตึงตึง
ดึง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 
นอนถักคืออยากให้มันนอนอย่างเงี้ยนะ
ถ่ายคลิปอะไร
เดียคุยอะ
คุณหลุม
เอาก็คุดด้วย
เดี๋ยว
อ้าปากทำไม
ก็ไปคุดด้วยไปถ่ายมาอะไรก็ได้ก็รอคนคุดไง
คุณนี่ไปใส่
ใคร
มันนั่นต่อ ใส่ดักหนู
โอ้สบายมากลูกชายฉัน
ต้องตัว
นอนเล่นกันน้องหมา
อย่าทำผม
ขึ้น เอามึงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัด
มันไม่มีแล้วมั้ง
เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปทำความสะอาดมันเราก็ใส่แป้งทุกวัน
ไม่ค่อยเห็นแล้วนะแต่ว่าเมื่อวานเห็นเยอะ
ใช่
ใช่มีป่ะ
ต้องใส่แป้งมันด้วย
มันไม่ค่อยคันแล้วเนาะเมื่อวานเนี่ยมันแบบคันยิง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  เราต้องรักษาความสะอาดมันก็จะสะอาด
มีนี่ จุดด่างหนึ่งอัน
อ้ายหาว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 
ไม่ทำตามโจ๊กใหม่โอ้
เอาที่อะไร
จุดด่างจุดด่าง
น้ำตกอะไร
ด้ามจก
อะไร
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ด้ามจอบด้ามจกนี่แต่ก็คันยิงยิงยิงไง
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกดูตามันที่
เฮ้ยไหนดูง้างฟันดูดิง้างฟัน
ยังไม่มีฟันหน้ามีนิด
อ้าปาก
ว่าจะก็
เดียว
อ้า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 เออกัดกัดกัด
ฟันหน้ามีแค่นี้เอง
เลย อ่า what the
What the fuck girl
ไอ้นอนลงมาอย่างเงี้ย
มันเย็นเนาะ
เย็นนะโอ้
บ้านกกอกแม่โสระพีเจ้าแม่โสระพีแอนมุกดาหาร
นะ
มันชอบมุดถ้ำ ต้องหาผ้ามา
ชอบชอบ
ผ้าแล้วก็คลุมเลย
อันนี้มันคืออะไรลูกละเก็ดเหรอ
บอกว่าเป็นเชื้อรา
อ๋อเชื้อราบนหนังศีรษะ
อ๋อต้องทำให้มันแบบ
ไม่ได้สระผม
<laughs> ไม่ได้อาบน้ำ
ต้องหาอะไรก็ได้ให้มันเป็นบ้านแล้วก็เหมือนทำมันชอบมุดถ้ำ
กูคิดว่ามันมาฉี่ใส่กู
มันชอบมุดถ้ำนะ อะไรที่เหมือนถ้ำมันชอบมุด
หมาน้อยก็มา เอาอะไรความเคยชิน ความเคยคุ้นชินกับบ้านใหม่ อ๋อกำลังจะ ขุดเสาอันเก่าออกเนาะเสาที่ขึงลวดหนามมาเอาออก
กินน้ำเปล่าเนี่ยมันเลียน้ำเนี่ยไปหาถ้วยมาดิ
ทำรอเพราะว่าเดี๋ยวเสาใหม่จะมาแล้ว
มีตรงไหนที่มีถ้วย
เสาใหม่จะมาแล้ว เราสั่งเสาใหม่นานใช้เวลาต้องรอคิวมันเป็นเสาแบบ
ไว้ตั้งแต่ช่วงปีใหม่ค่ะ
เขาไม่ค่อยใช่อะมันไม่เสาแบบเนี้ยมันเป็นเสาที่แบบว่า
มันมีด้วยซะที่ไหนวะ
นู่นน่ะโอ้ย
มีรอยบากอะเอาแล้วก็ยกแผ่นใส่อะ
มีเด็กขี่
ไปบ้านแล้วทำไมไม่ซื้อไม่ใช่ไปบ้านแล้วทำไมไม่เอามา
มีเด็กขี่ ขุดเสาอะไรหรอ
ขุดเสากำแพง ตอนนี้หมาน้อยของฉันหลับแล้วค่ะเล่นเหนื่อยหลับละ หลับดีมากเหมือนเด็กอ่ะ กินนอนกินนอน สงสัยเขาจะเย็นสบาย ว่าตรงนี้เนาะเป็นร่มไม้นะร่มไม้ต้นนี้ ตรงนี้เย็นสบายมาก
แม่ ฮะ เขาตั้งใน5 บาท
จะไปทำอะไรลูก
ไม่รู้มันขอจะไปซื้อลูกชิ้นเถอะ
กินอันนั้นน่ะ
ค้าลูกชิ้นเข้ามาขายถึงในบ้านเลยค่ะ แต่บ้านเราอยู่ไกลไง อยู่ หลังสุดท้ายของซอยนะหลังสุดท้ายของซอย แล้วก็อุดหนุนกันไป เสร็จแล้วค่ะลูกชิ้นทอด กินลูกชิ้นกันก่อนค่ะ
มาเชอร์เหรอ
กองทัพเดินด้วยท้อง กินตลอด
ไหนดูชิ้นปลามีแต่ปลาระเบิดเหรอ กูจะไม่รู้เหรอ
ลูกชิ้นปลาเหรอ ก็มีอยู่นะปลาระเบิดแหละมีไอปลาแบบใส่นะไม่มีหรอก
ระเบิดเวลา
หมูอร่อย
เอาออกมาได้ไหมแบบมันกินยากมาก
ได้ก็แล้ว
เอาติดอะไรอ่ะ
มันติดไฟ
เนี่ยพอวางปุ๊บอยู่มันก็ลุกขึ้นมา
หมูอร่อย
จมูกดี
เหมือนหมาเลย
อืม
ได้ฟิลละกินลูกชิ้นใน ส่วน
ตัวแล้วเนี่ย
จะนอนเหมือนหมาเลยลูกฉัน <laughs> นอนกอดหมาโอ
เอาตัดรอกันนะเดี๋ยวไปเอาของกัน
้
ไม่ค่อยจะพูดเท่าไหร่
นอนกอดหมาเลย
ตัดรอเลยเดี๋ยว เอาของมันเลย
เออ กระดิ่งยิง
มีอติกอะตอกไหม
ตัดเอาไปเดี๋ยววิ่งไปปล่อย
ทำไมเกมเยอะจัง
มันจะเยี่ยมไม่ใช่ลง
ยังไม่ตื่นเลยค่ะน้องหมา หลับแบบ สบายมากไอ้ตัวเนี่ย หามัดให้ มีเปล่า
เอาเชื้อทาออก
อ๋อเชื้อราออก เรามัดมันยังมีอยู่ไหมไม่มีแล้วเนาะ
ไม่เห็นมีเลย
ไม่เห็นแล้วใช่ไหมตอนที่แหวกเนี่ยหรือว่าไม่ได้แหวกไปทั่ว
ถ้ามีมันก็ตายแล้ว
เนาะ มันไม่ค่อยมีเนาะเมื่อวานนี้เราใส่แป้งให้เขาแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวกลับไปก็ไปเช็ดตัวให้ แล้วก็ใส่แป้งให้ โอ๊ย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 ต่อไม่ได้ต่อไม่ได้ นอนลูกนอนนะ ลูกก็หลับอีก โอ้ยน่ารักแท้หมาน้อย เหมือนคนแหละน่ารักตอนเนี้ย พอใหญ่ไปก็ น่าตึบ เอ๊ะนี่มาด้วยเหรอไม่ใช่ดิน ขนนุ่มอยู่นะเนาะ นุ่มอยู่นะเนี่ย เอา คัน อุตส่าห์ชม คุณก็ตื่นมาแล้วก็เก่า <laughs> หลับต่อ
เขามาโกงกัน
ก็มันน่ารักทำไม หมาประมาณ3 อาทิตย์เนาะ เจ้าของก็บอกว่าประมาณ3 อาทิตย์ยังไม่ถึงเดือนเลย หมาน้อยหมาน้อย น้อยจริงๆ บริเวณบ้านก็เนาะหลังสุดท้ายอย่างที่บอกกันแหละ หลังสุดท้ายต้นไม้ก็เยอะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะบ๊ายบายจะบ๊ายบาย